สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ ก็มาวันนี้นะครับมาดูแมงทับพลูทำกับข้าวกันนะครับ
ชัดเจนดีค่ะพี่นาขอบคุณค่ะ พี่บีทนะคะ
ว่าแมงทับพลูครับว่า
ยิ้ม
ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
กำลังตำพริกนะฮะ
อ๋อตำพริกอยู่ใช่ไหมครับนี่นะครับ
นั่งในบ้าน
แมงทับพลู
ไล่ในบ้านบ้างสวัสดีค่ะ
นี่นะครับกำลังตำพริกอยู่นะครับ FC ทุกท่าน
ยังค่ะนะคะ ครับเมนูแกงเห็ดกับอะไรไม่รู้นะคะ
นี่ครับแมงนี่นะครับตำพริกอยู่นะครับ
น้องแมงบอกว่าน้องแมงโชว์ฝีมือการทำข้าวเองเหรอคะ
FC
เราก็เลยได้แต่กับข้าว
นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ
น้องแมง โชว์ฝีมือ
หลังจากที่
น้องแมง
ตำพริกเสร็จแล้วนะครับ
ตอนนี้น้องแมงทับภูเปลี่ยนเป็นน้องแมงทับพีแล้ว นะคะอยู่ในสวนยางแล้วก็จับตะหลิวจับทัพพีแล้ว
นี่ครับก็ ไปเอา เครื่องปรุงนะครับไปหาเครื่องปรุงอยู่นะครับตอนนี้นะ
พี่ตู่บอกว่าปวดหลังค่ะ น้องกันน้องแล้วจับทัพพีแกงเห็ดแล้วนะคะ
นะครับตอนนี้ก็หาตะหลิวอยู่นะครับตะหลิวได้แล้วไอ้ทัพพีนะครับพูดผิดขออภัยนะครับทัพพีมานะครับนี่นะครับก็นำมาตัก
จับทัพพีแกงเห็ดแล้วนะคะน้องบอกว่าน้องขอโชว์ฝีมือเอง
พริกใส่หม้อนะครับนี่นะครับเตรียมตักพริกใส่หม้อนะครับ
ขอบคุณค่ะหนูน้อยบ้านตาน้อยบ้านตก
เพราะว่าเห็ดเราเยอะ
ครับผมนี่นะครับตำพริกใส่เอาพริกใส่หม้อแล้วนะครับ
ช่องหนูนานะคะหนูนาพี่ขอไปก่อนนะ รักรักรักสู้ๆค่ะขอบคุณค่ะพี่ตูพักผ่อนนะ พี่ตูปวดหลังนะคะพักผ่อนค่ะ โอเคค่ะพี่ตูขอบพระคุณอย่างสูงค่ะกรุณานะคะ
นี่ครับผมนี่นะครับก็ใส่น้ำปลานะครับใส่น้ำปลานะครับตอนนี้นะ
ค่ะคนเอา
ใส่น้ำปลาเสร็จแล้วนะครับ หาอะไรเอ่ย ชูรสนะครับชูรสนะครับ
สวัสดีค่ะกอสเตชันค่ะมารับชมน้องแมงทับพลูโชว์ฝีมือการเกะ โชว์ฝีมือการแกงเห็ดนะคะ
นะครับ แมงทับพลูกำลังเกลือ
น้องบอกว่าน้องจะแกงเองทำเองกับข้าวเย็นนี้เราเตรียมอุปกรณ์บางส่วนให้นะคะใส่น้ำไป
แกงเห็ด อยู่ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับเนี่ยก็ใส่ชูรสนิดนึงนะครับ นะครับ โอ
เอาหม้อน้ำตั้งแก๊สแล้วนะคะแล้วก็
้ นะครับผมก็ใส่
เดี๋ยวเอาใหม่
พริกแล้วก็ชูรสใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
เอาน้ำใส่หม้อแล้วก็ติดแก๊ส
นะครับนะ
ตำพริกใส่ผงชูรสเลยนะคะใส่เกลือ
นะครับผมนี่นะครับก็ ไปนะครับมาเอาอะไรเอ่ย
เราก็ลุ้นนะคะ
รอครับ รอให้น้ำเดือด
รอแป๊บหนึ่งนะครับรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งนะครับ
รอน้ำเดือดไปนะคะ
FC ทุกท่าน นะครับผม
หมกปลาหมึกกุ้งก็ปลาหมูกุ้ง
นะครับในขณะที่รอน้ำเดือดนะครับ FC ก็แมงทับพลูก็จะย่างปลาหมึกกับกุ้งนะครับนะจะย่างปลาหมึกกับกุ้งต่อเลยนะครับนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ FC ทุกท่านนะครับ
มาโอบน้องก่อนนะคะน้องบึงใหญ่เขามา
ช่วงรอน้ำเดือดก็มาย่างปลาหมึกกับกุ้งก่อนนะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะ
นะครับผม รอใช่ครับเพื่อความรวดเร็วนะครับก็ต้องย่างปลาหมึกกับกุ้งนะครับ FC ทุกท่านนะครับนี่นะครับ
ตอนนี้ก่อไฟไว้ได้ที่เรียบร้อย
นี่ครับรอ ก่อไฟไว้แล้วนะครับ FC นะในระหว่างที่รอนะครับรอน้ำเดือด
หม้อน้ำไว้นะคะรอน้ำเดือดนะคะใส่
นะครับ
ผงนัวเรียบร้อย
อีกอย่างหนึ่ง
ใส่พริกแล้ว
มันก็เป็นการได้คอนเทนต์ด้วยว่าเราอยู่กันแบบอบอุ่นนะคะ
ช่วงรอน้ำเดือด
นี่ครับผม
กินข้าวทานข้าวด้วย
นี่นะครับในระหว่างที่รอน้ำเดือดอยู่นะครับ
เมนูปลาหมึกกุ้งนะคะโอปลาหมึกกุ้ง
ป้าจะบัก
ตอนนี้นะครับแมงทับพลูก็เอาปลาหมึกไปล้างอยู่นะครับนะทำความสะอาดปลาหมึกกับกุ้งนะครับไปทำความสะอาดล้างน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
แมงกะบี้มาหาหนูแล้วนะคะ
ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ
แมงกะบี้ได้ตัว
แมงทับพลูนะครับแมงทับพลู
เจ้าคุณไปเอาแม่
ไม่ได้ไป
ก็ล้าง
ลูกกระยากยาก
ปลาหมึกกับกุ้ง นะครับนะปลาหมึกกับกุ้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เตรียมจะรอย่างนะครับเตรียมรอย่างเลยนะครับ
ออกมาสิ ทำอะไรทานคะวันนี้เดี๋ยว
แกงเห็ด
แกงเห็ด
กับย่างปลาหมึกและกุ้ง
ย่างกุ้ง
ย่างกุ้งย่างหมึกนะครับ
ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่
ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะ เราก็มีความหวังว่า
สามารถ
นี่ครับ
แมงกะบี้จะเข้ามาหาเรานะคะแล้ววันนี้ก็มาแล้วนะคะ
ทำหลายๆอย่างในพร้อม เมนูหลายๆอย่างในพร้อมกันได้ใช่ไหม โอ้โหรอน้ำเดือดนะคะก่อนที่จะใส่เห็ด
มาคุยแล้วนะคะ
ใช่
นะคะมา
ฆ่าเวลาด้วยการย่างหมึกย่างกุ้งนะคะ
ล้าง ย่าง ปลาหมึกกุ้ง
น่านะครับนี่ก็เป็นนะครับรอ ในช่วงระหว่างที่รอนะครับนะ นี่นะครับ
ช่วงนี้ล้างมาแล้วแล้วก็มีซี่โครงหมู
ก็คุยตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะคะกับแมงกะบี้
นี่นะครับก็นี่นะครับแบงค์เดี๋ยว
จะ ค่าชงค่าเช่าเราก็
เอาเหรอ
ต้องหมักก่อนนะครับอ๋อหมักก่อนนะครับ FC นะ
เท่าไหร่เราก็ค่อยว่ากันนะคะเราไม่เอาเนาะ
เดี๋ยวนะครับ
ยังไม่ได้ย่าง
ซี่โครงหมูจะทำอะไรเหรอ น้องแมง
ก็จะ บางส่วนก็แกงใส่เห็ดด้วยนะฮะ
นี่ครับก็กำลัง หมัก หมูใช่ไหมครับแมง
ยังอันนี้ล้างปลาหมึกเฉย
อ๋อล้างก่อนใช่ไหมครับ
ล้างปลาหมึก
ล้างปลาหมึกก่อนนะครับนี่นะครับ
แล้วบางส่วนก็จะเอาไปย่างนะคะปลาหมึกตัวเบ้อเริ่มนะคะ ดูเทียบกับแขนทับภูนะคะเทียบกับแขนทับภู
นะครับ FC นี่นะครับ ย่างนะครับเตรียม ลงเตาแล้วนะครับ FC
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชม
นี่นะครับเตรียมลงเตาแล้วนะครับผม
นี่นะคะแมงทับพลูก็
ในระหว่างที่รอนะครับ
ใหญ่กว่าแขนทับภูอีกนะคะ
กำลังทำกับข้าวนะคะ
บางที
คุณน่ากับยานผีคือกันค่ะ
เราก็
คุณนิทาเซียวหัวใจสีแดงมานะคะ
น้ำค่าไฟ
เตรียมลงเตาแล้ว
เอามาเบิ่งมาเบิ่ง
โอ้ปลาหมึกตัวใหญ่
ก็เอามาไว้
อันนี้
มาก
อย่าง
เป็นอย่างสิ่งที่เง่าเถี่ย
เลยปลาหมึกตัวใหญ่มากเลย
ปลาหมึกตัวใหญ่
นี่นะครับหมึกตัวใหญ่
โอ้มีการคัด
มัวแต่อาบน้ำสระผม
เหล็กด้วยนะคะโอ้โหแสดงว่าเป็นเชฟมา
นี่ครับผม
ปลาหมึกตัวใหญ่มากนะคะ
ตั้งแต่เด็กนะคะ
หมึกตัวใหญ่มากเลยนะครับผมนี่นะครับ
เชฟแมงทับพีค่ะวันนี้
ขอเดินลัด
เชฟแมงทับพี
น่ากินมากเลยนะคะ
เชฟแมงทับพีบอก
เชฟทับโพ
แมงทับพูเปลี่ยนไป ได้ชื่อใหม่
นี่นะครับ
เป็นแมงทับพี
เอาจับทับพีก็เรียกเชฟ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะคุณสิริวัลสวัสดี
หยอกน้องเล่นนะคะ
ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม
channel นะคะ เพิ่งขึ้นไลฟ์นะคะเพิ่งขึ้นไลฟ์
ทางโน้นน้องก็เอาทัพพีไปคนหม้อไว้นะคะเดือดเมื่อไหร่จะซี่โครงหมูไปใส่
นะครับก็เมื่อกี้แมงทับพลูก็เดินเอา ไปค้นดูเตานะครับเมื่อสักครู่นี้นะ แมงทับพลูก็ไปดูเตานะครับ FC ทุกท่าน
บรรยากาศก็จะประมาณนี้ไปจนถึงปีใหม่นะคะแล้วยาวไปเรื่อย
เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้นะครับ
น่าจะกลับได้ไหมเนี่ย
กลับด้านใช่ไหมคะพี่ได้ค่ะได้
กลัวจะไหม้เนาะ เอ๊ะใครจะกลับให้เนาะ
เพราะว่าปลาหมึกมันใจนี่นะ
ต้องกลับก่อนนะครับต้องค่อยๆไป
นั่นไงโอ้โห สวยแล้ว
สวย
เรื่อยๆ
สวยแล้วนะคะดูนะคะ
มากเลยนะคะเด้งดึงเด้งดึงเลยนะคะ
โอ้ โหน่ากินมากนะคะ
เด้งดึงเด้งดึงเลย ขอบคุณค่ะนะคะเมนูในสวนยางนะคะขอบคุณคุณแอดเหมือนฝันน้ำจันค่ะ
นี่ครับเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับนี่นะ
เดี๋ยวนะคะหนูนาอ่านคอมเมนต์ยาวๆก่อนนะคะ
นี่ครับ FC ปลาหมึกนะครับกำลังถูกย่างอยู่นะครับนะ
คุณแอดเหมือนฝันน้ำจันนะคะ
และในช่วงที่ระหว่างรอปลาหมึกนะครับก็ตำพริกอยู่นะครับนะ
ใกล้จะลงแล้วค่ะ
ตำพริกต
แล้วนะคะเดี๋ยวขึ้นใหม่เนาะ
มึงได้มันเข้าตาได้
แพ็คน้องอ้วนผอมสวัสดีค่ะพี่นา
ำพริกอยู่ใช่ไหมครับแมงทับพลู
แพ็ค น้องอ้วนผอมนะคะ ขอบคุณพี่แอนแพ็คที่น้องอ้วนผอมทำอะไรอยู่
กำลังตำอะไรตำน้ำจิ้มเหรอ
น้ำจิ้ม
อ๋อตำน้ำจิ้มอยู่นะครับนะตำน้ำจิ้มอยู่นะครับ
โอ้โหย่างปลาหมึกเสร็จแล้วก็มาตำน้ำจิ้มนะคะ
ย่างปลาหมึกกุ้งแล้วก็
นี่ครับในระหว่างที่รอปลาหมึกอยู่นะครับก็ตำน้ำจิ้มนะ
นี่ค่ะเขาทำหลายอย่างนะคะ แกงเห็ดไปด้วยอันนี้ตำน้ำจิ้มปลาหมึกไปด้วยย่างปลาหมึกไปด้วย
แกงเห็ดไปด้วยย่างปลาหมึกไปด้วยตำน้ำจิ้มปลาหมึกไปด้วยนะคะ
โอ้โหสมกับเคย
นะครับก็
ทำได้หลายเมนูพร้อมเพรียง
เป็น
พ่อครัว
ขณะรอหม้อเดือดนะคะ รอหม้อเดือดก็มาย่างปลาหมึกแล้วก็ปลาหมึกไปล้าง
เป็นมือ
นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม
เอ้ย เอาซี่โครงไปล้าง ซี่โครงหมูไปล้างส่วนมือก็จะแกงไปพร้อมปลาหมึก
นะครับก็
ว่าอย่างนั้น
เตรียมทำกับข้าวอยู่นะครับ FC ทุกท่านนะครับ
โอ้เด็ดนะคะแม่หั่นมาหามีดไม่เจอ เด็ดเอาเลยดีกว่า
เพื่อความรวดเร็ว
เพื่อความรวดเร็ว
เพื่อความรวดเร็วนะครับ FC ทุกท่านนะ
จะได้เร็วด้วย
ทำหลายอย่างนะคะ
นะครับก็ นี่นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม
ก็จะมีความน่ารักนะคะในการทำกับข้าวกินเอง
นะครับ
มาทางนี้
เก่งกว่าพี่หนูนาอีกนะคะ
วันนี้หนูนาน้องแมงทับพลู ทำกับข้าวเมนูอะไรบ้างคะ
แกงเห็ดนะคะ ย่างหมึกกุ้ง
นะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขออนุญาตไปกลับปลาหมึกก่อนนะครับนะไปกลับปลาหมึกก่อนนะครับเดี๋ยวจะไหม้
น้ำจิ้ม รสเด็ด แกงเห็ดแล้วหม้อยังไม่เดือดมาล้างกระดูกหมูแล้ว
เดี๋ยวจะไหม้นะครับ
แล้วก็มาย่างปลาหมึกรอช่วงทั้งสองอย่างยังไม่เสร็จก็ตำน้ำพริกรอค่ะ น้องก็จะเดินเป็นสามเหลี่ยมนะคะ
นะครับตอนนี้นะครับก็ใส่กระดูกหมูแล้วนะครับใส่กระดูกหมูแล้วนะครับแกงเห็ดนะครับก็ใส่กระดูกหมูนะครับ
จากหม้อ
นี่นะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ได้ครับ
โอ้สุดยอดเลย
นะครับ ก็นำกระดูกหมูนะครับที่ล้างแล้วนะครับมาใส่ หม้อนะครับนะนำกระดูกหมูบางส่วนนะครับที่ล้างแล้วเอามาใส่หม้อนะครับ แล้วก็ส่วนนะครับผมนี่นะครับ
เป็นฝีมือพ่อครัวเลยนะคะคุณแสงทองสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็คนนะครับ ไปคนสักนิดหนึ่งนะครับนี่นะครับ
ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับนี่นะครับ ก็
แมงทับพลูนะคะก็จะเดินไปเดินมานะคะเดินไปเดินมานะคะ
คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับ
ก็เป็นอย่างนี้นะคะ เราก็